สวัสดีครับ มาช่องนี้มีแต่ฮา เริ่มกันเลยครับ คลิปแรก ร้านนี้น่ากลัวดีครับ <laughs> กินไประแวงไปว่าเมื่อไรจะถึงคราวซวยใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆถ้านั่งห้อยขาเนี่ยจะได้บรรยากาศมากกว่านี้ <laughs> ประสบไปโภชนากินวันนี้ฉีดเซรุ่มฟรีหลังร้าน <laughs> คลิปต่อไปครับ อย่าให้ออกไปได้มึงเสร็จกูแน่ <laughs> แน่จริงก็เข้ามาสิกูจะกัดให้คอขาดเลยมึงไม่เข้ามาใช่ไหมกูออกไปก็ได้ <laughs> ไหนวะมันอยู่ไหนวะแน่จริงอย่าหลบสิกูออกมาแล้วเนี่ยปัดโธ่ <laughs> อ้าวอ้าวยังอยู่ละเมื่อกี้หลบทำไมตอนกูออกไปอ่ะมึงหลบทำไม <laughs> ไอ้พวกเวงพวกมึงอ่ะเป็นสสพรรคไหนวะ <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ ความสุขที่คนละครึ่งไม่สามารถซื้อได้ <laughs> นอนรับลมชมวิวตลอดเส้นทางใช้ชีวิตแบบง่ายๆง่ายจนเกือบร่วงแล้วนะเอง <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ หาคนทะเลาะด้วยไม่ได้เลยมีเรื่องกับตัวเอง <laughs> นี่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 สาเหตุน่าจะมาจากซื้อหวยแล้วไม่ถูก ซื้อเก้าสามแต่มันดันไปออกเก้าแปดมันก็เลยเป็นงี้แหละ <laughs> เจ็บใจไงขนาดเขาอ่านแล้วก็ยังซื้อได้ <laughs> คลิปต่อไปครับ ดีใจมากได้ของอร่อย <laughs> ยิ้มแก้มไม่หุบแล้วก็เรียบร้อยถ่อมเนื้อถ่อมตัวน่ารักน่าเอ็นดูไปละวันนี้กินผัดกะหล่ำปลี <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ ทำเองก็ต้องเลี้ยงเองสิหนุดดูเรานะดูเราเป็นตัวอย่าง <laughs> พ่อเลี้ยงเดี่ยวพ่อจะหาเลี้ยงเองลูกปล่อยแม่เขาไปเถอะ <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ ถวายอะไรก็ไม่ถูกปากเหลือเท่าเดิมทุกทีถ้างั้นทำเองละกัน <laughs> หม้อกระทะอุปกรณ์ถ้วยชามพร้อมทำกินเองนะท่าน <laughs> คลิปต่อไปครับ ช่วงชุลมุน <laughs> นาทีทองไม่มีเขียวคืนลูกเดียวเต็มที่เลยนุชทางนี้เราเคลียร์เอง <laughs> รุ่นนี้ไม่มีเหลือเรียบทั้งโต๊ะ ต่อไปครับคลิปนี้ งบหน่อยปีหน้าเอาไหม <laughs> เรียนเชิญนายกอบตตัดริบบิ้นเปิดถนนใหม่ครับงบห้าร้อย <laughs> แบบว่าแบ่งกันไปแบ่งกันมาเหลือเท่านี้แหละงบมันน้อยก็เลยต้องใช้สอยกันอย่างประหยัดนะพี่น้อง <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ อยู่ในชุดปฏิบัติหน้าที่ <laughs> ชุดทำงานที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ทรงนี้ถ้าป้วนเปลี่ยนป้วนเปลี่ยนอยู่แถวไหนก็ให้ระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าแถวนั้นอาจจะมีกลิ่นแป้ง <laughs> รายเล็กรายน้อยเท่านั้นนะครับเพราะว่ารายใหญ่มันเป็นขุมเงินขุมทอง <laughs> คลิปต่อไปครับ เหงาเว้ยไม่มีเพื่อนเล่นเล่นกับเด็กดีกว่าเอาเลยไอ้หนูมาสนุกกันหน่อย ไอ้เด็กเวรเล่นแรงนะเดี๋ยวเธอมึง ต่อไปครับคลิปนี้ แค่นี้สบายมากจิ๊บจิ๊บรับรองว่าไม่พลาดเอาละนี่แน่ เห็นยังไม่พลาดใช่ไหมล่ะเต็มหน้าเลย มาดูกันต่อครับคลิปนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานไวมาก อธิษฐานยังไม่ทันจบครบถ้วนมาแล้วไม่ต้องชักช้าเสียเวลานุลอยลอยไปเถอะเสร็จแล้วเราจะได้ทำหน้าที่พลเมืองดีเก็บกวาดให้รี เด็กเก็บกระทงเร็วกว่าเด็กเก็บเหรียญแล้วกัน คลิปต่อไปครับ อย่านะมึง อย่านะ นี่ของกู <laughs> ไม่ใช่เว้ย นี่มันของกู กูไปซื้อมาจากร้านไก่ย่างอะไรกันนักหนาวะ พวกมึง เอามานี่ เพื่อความยุติธรรม ไม่ต้องแดก <laughs> เรียบร้อยเลย มึง เสร็จกรรมการ <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ วันนี้วันลอยกระทง ขอให้สิ่งไม่ดีทั้งหลาย จงลอยไปกับกระทงด้วยเถอะสาธุ <laughs> สรุปว่าเคราะห์กลับมาที่เดิม <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ รอแป๊บหนึ่งเพื่อน เราติดไฟแดงอยู่ <laughs> สายขวาไอ้หมามันมั่งนะ แม้แต่หมามันยังรอไฟเขียวได้เลย ขนาดไม่มีใบขับขี่ไม่เคยสอบใบขับขี่แต่รู้ว่าคนบางคน <laughs> อายหมาไม่ล่ะทีนี้ <laughs> คลิปต่อไปครับ จะได้ฝึกกี่โมง <laughs> เมื่อไรจะถึงเส้นใจ มีศัตรูมาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ นุชเล่นกับเราก่อน อย่าเพิ่งไป น่านะ นุชเราขอฝึกด้วยนะท่าทางคงสนุกดี <laughs> เอ็งนะเอ็งดูบ้างสิ ว่าเพื่อนเขาไปถึงไหนกันแล้ว ด่านนี้ฝึกเอาตัวรอดจากหมาให้ได้ก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน <laughs> ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า แป๊บเดียวครับ ชอบ กดไลค์ ใช่ กดแชร์ และกดติดตาม กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ